หก พฤษภาคม สร้างสรรค์ความสุขในวันหยุดชดเชยฉัตรมงคล หกนาฬิกา การ์ตูนเสริมสร้างจินตนาการใน ThaiPBS Kids วันหยุด เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสุนทรีไปกับอาหารเมนูเผือกในกินอยู่คือวันหยุด แปดนาฬิกา เที่ยวเมืองไทยไปที่ไหนก็สุข ในเที่ยวไทยไม่ตกยุค แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเรื่องราวของชายอัจฉริยะที่ชนะหัวใจคนทั้งโลก ในภาพยนตร์ Forrest Gump สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีความจริงที่อยากให้คนไทยรับรู้ในสารคดี ไม้หมอนสุดท้ายบนทางสายมรณะ สิบสามนาฬิกา เปิดมุมมองความคิดสร้างแรงบันดาลใจในจังหวะจะเดิน สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีสำรวจร่องรอยซากปรักหักพังจากสงครามกับบอลและยอดในหนังพาไป และ สิบสี่นาฬิกาห้านาทีบทเพลงดีๆมีให้คุณผ่อนคลายในดนตรีกวีศิลป์วันหยุด อย่าพลาดชม รายการดีที่คุณวางใจทางไทยพีบีเอส